วันนี้นะคะ ครูอ้อม คุณครูแนท แล้วก็พี่หนูของเด็กๆ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยจ้าเด็กๆ รอดูนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่าหัวผักกาดยักษ์นะคะ ยักษ์นะคะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูสิคะ
หัว
หัว
ผัก
ผัก
กาดยักษ์
กาดยักษ์
เดี๋ยวมาอีกครั้งนะคะเด็กๆพูดใหม่สิคะ พูดพร้อมกับคุณครูค่ะ หัว
หัว
ผัก
ผักกาดยักษ์
กาด ยักษ์เยี่ยมมากค่ะเด็กๆคะอ้าวดูนะคะ หนังสือนิทานเรื่องนี้ชื่อว่า หัวผักกาดยักษ์นะคะ หัวผักกาดยักษ์เนี่ยเด็กๆดูนะคะมันเป็นยังไงนะคะ ในบ้านหลังหนึ่งนะคะ มีคุณตา ซึ่งได้ปลูกหัวผักกาดยักษ์ต้นโตโตมาไว้เพื่อที่จะไปขาย คุณตาก็เฝ้าแต่มองหัวผักกาดทุกวันทุกวันจนวันหนึ่ง เจ้าหัวผักกาดยักษ์ โตขึ้นมากมายและก็ใหญ่มาก คุณตาก็ได้ดูการเจริญเติบโตของเจ้าหัวผักกาดนะคะ เจ้าหัวผักกาดก็โตขึ้นมาก คุณตาก็ โอ้โห เจ้าหัวผักกาด ช่างใหญ่โตซะจริงๆเลย เดี๋ยวข้าจะเอาเจ้านี่แหละไปทำอาหาร แล้วก็จะนำไปขายด้วย คุณตาด้วยความดีใจ ก็รีบวิ่งไป ไปจับต้นหัวผักกาด แล้วก็ดึงด้วยความ ตั้งใจ ฮึบ อุ้ยเล่อุ้ยอึบเอ๊ะ คุณตาดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะ คุณตาก็บอกว่า ฮ่า ฉันหมดแรงแล้ว จะทำอย่างไรดีนะ คุณตาก็เลยเดินไป หาคุณยาย ยายจ๋า ยาย เจ้าอยู่ไหน ออกมาหาข้าหน่อยสิ มาช่วยข้าดึงหัวผักกาดยักษ์หน่อยสิ ยายก็เดินออกมาแล้วบอกคุณตาว่า อะไรหรือยาตา เจ้าให้ข้าทำอะไร คุณตาก็บอกว่า มาช่วยดึงหัวผักกาดยักษ์หน่อยสิ ทันใดนั้น คุณตาและก็คุณยาย ก็ช่วยกันดึงหัวผักกาดยักษ์พร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยว เจ้าต้องออกเสียงพร้อมกับข้านะยายไม่อย่างนั้นเราจะออกแรงไม่พร้อมกันนะคะ อ้าว 1 2 3อุ้ยเล่อุ้ยอึบอุ้ยเล่อุ้ยอึบอุ้ยเล่อุ้ยอึบ เอ๊ะแต่ก็ยังดึงไม่ออกอีก จะทำยังไงดีนะ คุณตาก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ยาย เจ้าไปตามเจ้าแมวมาอีกสิ ให้เจ้าแมวมาช่วยเราดีไหมนะ ยายก็ไปตามแมวมา แมวจ๋า แมวมาหายายหน่อยสิ แมวจ๋า มาหายายหน่อย มาช่วยดึงหัวผักกาดยักษ์กับคุณตาหน่อยสิ ทันใดนั้น เจ้าแมวก็มาช่วยดึงหัวผักกาดยักษ์ เจ้าแมวก็บอกว่า คุณยาย คุณตา ดึงได้หรือยังจ๊ะ ตากับยายก็บอกว่า ดึงสิเจ้า อย่านั่งมองอยู่ คุณตาก็ส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 อุยเล่หุยอึบ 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 ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก ตาก็บอกว่า เอ้ย เจ้าไปตามเจ้าหลานมาสิ ไอ้เจ้าหลานมาช่วยดึงหัวผักกาดอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหลานก็ไปตามกับเจ้าแมวมานะคะ หลานก็บอกว่า เอ๊ะ ทำอย่างไรให้หัวผักกาดยักษ์ออกมา ทั้งหลาน ทั้งแมว ทั้งคุณตา และก็คุณยาย ก็ไม่สามารถดึงหัวผักกาดยักษ์ออกมาได้นะคะ ทันใดนั้น ทุกคนก็นั่งด้วยความเหนื่อย และก็คิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดีนะ ทุกคนได้แต่นั่งตั้งสติไว้ แล้วก็ เจ้าแมวก็ไปบอกเจ้าหมาว่า เจ้าหมา เจ้าหมา เจ้ามาช่วยดึงหัวผักกาดยักษ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ เจ้าหมาบอกว่าได้จ้ะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เจ้าแมว เจ้าหมา คุณตา
คุณยาย
คุณยาย
ก็มาช่วยกันดึงหัวผักกาดยักษ์
ก็มาช่วยกันดึงหัวผักกาดยักษ์นะคะ
เด็กๆดูดีๆนะคะ ว่าตอนนี้มีกี่คนแล้วที่มาช่วยกันดึง ดูดีๆนะคะ
นะคะ ดูดีๆนะคะว่ามีสัตว์กี่ชนิดด้วยนะคะ อ้าว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวเด็กๆช่วยกันดึงหัวผักกาดยักษ์พร้อมกับครูอ้อมครูแนะ แล้วก็คุณตาคุณยาย และก็เจ้าแมวเจ้าหมาด้วยนะลูกนะ
แมว
เด็กๆช่วยกันดึงนะคะ อ้าว พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว 1 2 3 อุ้ย
อุ้ยเล่
เล่อุ้ยอึบ
อุ้ย อุ้ยเล่อุ้ย
อึบ
อุ้ยเล่อุ้ย
อึบ เอ๊ะ หัวผักกาดยักษ์หลุดไหมลูก หลุดไหมคะ
ยังไม่หลุดค่ะ
ยังไม่หลุด เจ้าหมาก็บอกว่าแมวจ๋าถ้าอย่างนั้นเธอไปตามเจ้าหนูมาหน่อยสิ เจ้าหนูบอกว่าได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวฉันจะมาช่วยพวกเธอนะจ๊ะ ทันใดนั้นทั้งคุณตา คุณยายเจ้าแมวเจ้าหมาคุณหลานก็ช่วยกันดึงหัวผักกาดยักษ์เพื่อให้หลุดออกมาอีกครั้งหนึ่งอ้าวเดี๋ยวเราจะมาดึงพร้อมกันนะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะนับ1 2 3นะคะดึงให้แรงที่สุดเพื่อให้หัวผักกาดยักษ์หลุดออกมานะลูกนะใช้กำลังให้มากที่สุดเลยนะคะอ้าวพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
1 2 3
หุยเล่หุยอึ๊บหุยเล่หุยอึ๊บหุยเล่หุย
อึ๊บ เด็กๆคะหลุดหรือยัง หลุดหรือยังลูก
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว คุณตาคุณยายแล้วก็สัตว์ทั้งหลายพร้อมกับเด็กๆช่วยออกแรงอีกครั้งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เด็กๆออกแรงให้มากที่สุดตามท่าทางด้วยลูกเอาทำมือด้วยลูกเอา1 2 3
หุยเล่หุยอึ๊บหุยเล่หุยอึ๊บหุยเล่หุยอึ๊บ
ออกไหมลูกลองดูสิ เด็กๆคิดว่าออกไหมลูก
ออกค่ะ
ออกไหมลูกแต่ว่าคุณครูคิดว่าจะออกไหมนะ แอนแอนแอน เอ๊ะออกไหมนะ แอนแอนแอนออกไหมคะ
ออก
ใจโย สุดท้ายหัวผักกาดยักษ์ก็หลุดออกมาจนได้นะคะ เด็กๆคะนิทานเรื่องนี้นะคะชื่อว่านิทานเรื่องอะไรนะลูก
หัวผักกาดยักษ์
หัวผักกาดยักษ์นะคะในหนังสือนิทานเล่มนี้มีตัวละครอะไรบ้างลูกไหนช่วยนับคุณครูสิลูก
คุณตา
คุณตาหนึ่ง
คุณยาย
สองอะไรอีกลูก
แม
วอะไรอีกคะ
หมา
หมา อะไรอีกลูก
หนู
หนูอะไรอีกคะ อะไรลูกลองคิดสิลูก คุณหลานใช่ไหมคะ ทั้งหมดมีกี่จำนวนเท่าไหร่ลูกทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่คะไหนลองนับคุณครูฟังสิลูกอ้าว 1 2 3 4 5 6ทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่ลูก
6ค่ะ
นะคะ นิทานเรื่องนี้นะลูกนะ ชื่อว่านิทานหัวผักกาดยักษ์นะคะ เมื่อกี้ที่คุณครูเล่าไปทั้งหมดเนี่ยเป็นการให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการทำไมคะในนิทานเรื่องนี้เขาสอนให้เรื่องอะไรลูก
การช่วยเหลือกันนะคะ
ให้เด็กๆรู้จักช่วยเหลือกันเราทำอะไรคนเดียวไม่ได้นะคะ บางอย่างนะคะ อย่างเช่นในหนังสือนิทานเนี่ยเมื่อกี้เราไปดึงหัวผักกาดยักษ์เนี่ยดึงคนเดียวออกไหมลูก
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกนะคะ ทีนี้เราจะต้องขอแรงเพื่อนขอกำลังจากเพื่อนในการที่จะให้สำเร็จไม่ว่าเราจะทำอะไรนะลูกนะ เราจะต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเช่น เด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ นอกจากฟังนิทานของคุณครูอ้อมกับคุณครูเน็ตแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ และก็ทุกคนนะคะ ด้วยการมีน้ำใจนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วเดี๋ยวครูอ้อมกับคุณครูเน็ตจะมาเจอกับเด็กๆใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ